สวัสดีด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่อัพของอันเนี้ยเสาจันทราอันสุดท้ายไม่เจอ นี่ ผมก็ขาดอันหนึ่งทั้งที่สำรวจ 100% หมดแล้วก็ นี่ดู 100% 100% แมปใหม่ก็ 100% หมดแล้วนะครับก็ขาดอันหนึ่งก็สำหรับใครที่หาไม่เจอก็วาร์ปไปตรงนี้เลยครับตรงดินแดนรกร้าง ภาษาไทย นี่ครับผม
僕の傘で
ก็มันจะมาโผล่ตรงนี้เสาวาร์ปแล้วตรงนี้มันจะมีกล่องให้3 กล่องใช่ไหมคุณก็ไปทำ
雨宿りがしたい。よくもそんな要求ができるね。
quest อะตามหาหุ่นยนต์ให้ครบ10ตัว แล้วจากนั้นก็กดประกอบเสร็จปุ๊บมันจะบินตรงนี้แล้วก็จะมีนางฟ้าโผล่ออกมาครับ แล้วกดสัมผัส แล้วเราก็ไป ไหน นั่นแหละสิ นี่อ๋อบินไปเก็บงี้นี่เอง นี่ครับผม บินขึ้นไปครับ นี่ครับผมอันสุดท้าย เรียบร้อยครับ ทั้งที่กดหาเข็มทิศก็ไม่เจอนะ เรียบร้อยครับตามนั้นครับ ก็กดวาร์ปไปที่เสาแล้วก็อัพได้เลยครับ ไป อัพ เรียบร้อยครับ ผมก็ตามหาแย่เลยในที่สุดผมก็เจอสักที เรียบร้อย ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็ มีความรู้แบบนี้ก็จะมาแบ่งอีกนะครับผมไปละบ๊ายบาย